รู้จักนายใหญ่คนใหม่ของเลสเตอร์ เอ็นโซ มาเลสกา หลังจากตามหาผู้จัดการทีมคนใหม่มานานในที่สุด เลสเตอร์ซิตี้ก็ได้แต่งตั้ง เอ็นโซ มาเรสกาเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขา ด้วยภารกิจสำคัญ คือการพาทีมกลับสู่ Premier League ให้ได้ หลายคนคงรู้ดีกันว่ามาเรสกาเพิ่งประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กับแมนซิตี้ เพราะเขาเป็นผู้ช่วยของเป๊ป กัวร์ดิโอลา และมีส่วนร่วมในการพาทีมได้แชมป์ Premier League FA คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล 2022-2023 แต่เขายังมีเกร็ดอื่นที่น่าสนใจเช่นกัน ในสมัยที่ยังเป็นนักเตะนั้นมาเลสกาเคยเล่นให้กับหลายทีมเช่นเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ยูเวนตุส ฟิออเรนติน่า เซบียา ซามโดเรีย และเวโรนาเป็นต้น ซึ่งถึงแม้เขาจะเคยได้แชมป์เซเรียอากับซูเปอร์โคปาอิตาเลีย กับยูเวนตุสอย่างละหนึ่งสมัย แต่ช่วงเวลากับเซบียาถือเป็นช่วงเวลาที่เขาประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะได้แชมป์ยูฟ่าคัพ2ครั้ง โคปาเดลเรย์1ครั้ง สเปนิชซูเปอร์คัพ1ครั้ง และยูฟ่าซูเปอร์คัพอีก1ครั้ง ทั้งนี้ฤดูกาล 2005-2006 มาเลสกาเคยมีช่วงเวลาที่โดดเด่นกว่าใครในสนามด้วย เพราะเขาทำได้2ประตูในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าคัพ จนมีส่วนช่วยเซบีย่าเอาชนะบิลเดสโบ 4-0 และมันทำให้เขาได้รับแมนออฟเดอะแมตช์ประจำเกมนั้นไปครอง หลังปิดฉากอาชีพการเล่นไปเมื่อปี 2017 มาเลสกาก็เริ่มหันมาทำงานด้านโค้ช เริ่มจากการเป็นผู้ช่วยของอัสโคลีก่อนจะเข้ารับตำแหน่งเดียวกันที่เซบีย่าและเวสต์แฮมในเวลาต่อมา จากนั้นได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกุนซือของทีมเยาวชนแมนซิตี้เมื่อปี 2020 แม้จะเพิ่งเข้ามาทำงานกับทีมแต่มาเรสกาก็สร้างทีมได้อย่างสุดยอด พาเด็กๆแมนซิตี้คว้าแชมป์ Premier League 2 หรือลีกสำหรับเยาวชนอังกฤษประจำฤดูกาล 2020 ไปได้ โดยทิ้งห่างเชลซีอันดับ 2 ไปถึง 14 คะแนน ซึ่งนั่นถือเป็นแชมป์ Premier League 2 สมัยแรกในประวัติศาสตร์ของแมนซิตี้ด้วย ตอนนั้นอยู่กับทีมเด็กของแมนซิตี้ มาเรสกามักใช้ระบบ 4-1-4-1 ในตอนแรก แต่พอถึงเวลาเล่นเกมรุก ทีมของเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นระบบ 4-3-3 ซึ่งก็มีส่วนช่วยให้เกมรุกของทีมดุดันมากๆ ยิงได้ถึง 79 ประตูภายใน 24 เกม ผลงานอันโดดเด่นกับทีมเยาวชนแมนซิตี้เมื่อฤดูกาล 2020 ทำให้ปาม่ามอบโอกาสให้มาเรสกาเป็นกุนซือของทีมชุดใหญ่ ตอนนั้นปาม่าเพิ่งตกชั้นสู่เซเรียบี นั่นหมายความว่าหน้าที่ของมาเรสกาคือพาทีมกลับสู่เซเรียอาให้ได้ น่าเสียดายที่การเดินทางไม่สวยหรู มาเรสกาถูกปลดออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2021 หรือก็คือหลังจากคุมทีมไปเพียง 14 นัด ก็พาทีมเก็บชัยชนะได้เพียง 4 เกมเท่านั้น ก่อนเขาจะได้กลับไปอยู่กับแมนซิตี้ในช่วงเดือนมิถุนาปี 2022 ทั้งนี้มาเรสกาจะคุมทีมเลสเตอร์ในเกมอุ่นเครื่องรายการพิเศษที่ไทย จะเจอกับสเปอร์ที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ บัตรราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,500 2,500 3,500 4,500 และ 5,500 บาท เลสเตอร์ขอค่าตัว 55 ล้านปอนด์จึงจะขายแมดิสัน เลสเตอร์ไม่ขวางการย้ายทีมของเจมส์แมดิสันตัวรุกทีมชาติอังกฤษแต่หวังจะได้ค่าตัวระดับ 55 ล้านปอนด์ ซันเดย์เอ็กเพรสสื่ออังกฤษรายงานว่าเลสเตอร์ต้องการค่าตัวของแมดิสันสูงถึง 55 ล้านปอนด์ถึงจะยอมขายกองกลางทีมชาติอังกฤษ แมดิสันต้องการเล่นอยู่ใน Premier League ต่อไปในฤดูกาลหน้า หลังต้นสังกัดเลสเตอร์ตกชั้นร่วงสู่แชมเปี้ยนชิพ โดยมีนิวคาสเซิลเป็นตัวเต็งที่จะคว้ากองกลางวัย 26 เหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์พอโอกาสลงเล่นในเวทีใหญ่ยุโรปอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า แม้แมดิสันจะเหลือสัญญาในถิ่น King Power Stadium อีกเพียงแค่ปีเดียว แต่เลสเตอร์ยังหวังจะได้ค่าตัวมิดฟิลด์จอมทัพรายนี้ของทีมสูงถึง 55 ล้านปอนด์ แมดิสันย้ายจากนอริชมาร่วมทัพเลสเตอร์เมื่อปี 2018 ลงเล่นใน Premier League ไป 5 ฤดูกาล 203 เกม ยิงไป 55 ประตู โดยเมื่อซีซั่น 2021 ยิงไป 18 ประตูจาก 53 นัด และซีซั่นที่ผ่านมายิงไป 10 ประตูจาก 32 นัด ไคฮาเวิร์ตตกเป็นข่าว สามารถบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับอาร์เซนอลได้แล้ว แต่ยังหาข้อตกลงเรื่องค่าตัวกับเชลซีไม่ได้ อาร์เตต้าเป็นแฟนตัวยงของไคฮาเวิร์ตมานานแล้ว และก็มีการตกลงกันระหว่างผู้เล่นกับเดอะกันเนอร์แล้วตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน ปัจจุบันฮาเวิร์ดกำลังรับใช้ทีมชาติเยอรมันลงเล่นเต็ม 90 นาที ในขณะที่ทีมของฮันซิฟลิกแพ้กับโปแลนด์ 1-0 ในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันศุกร์ ในขณะที่เรื่องค่าตัวระหว่างอาร์เซนอลกับเชลซียังตกลงกันไม่ได้ แต่อาร์เซนอลยังมั่นใจว่าจะบรรลุข้อตกลงได้สำเร็จหลังช่วงเบรกทีมชาติ มีรายงานว่าอาร์เซนอลได้เปิดฉากการเจรจากับสิงห์บลูไปแล้วในช่วงต้นสัปดาห์นี้ที่ราคา 60 ล้านปอนด์และได้เสนอค่าเหนื่อยที่คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตามเชื่อว่าเชลซีกำลังดึงเกมในการประเมินค่าตัว และต้องการราคาอย่างน้อย 70 ล้านปอนด์สำหรับฮาเวิร์ด ซึ่งสัญญาฉบับปัจจุบันในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์จะหมดลงในปี 2025 ฮาเวิร์ดย้ายจากเลเวอร์คูเซ่นมายังเชลซีเมื่อปี 2020 โดยเซ็นสัญญา 5 ปี โดยเชลซีเอาชนะคู่แข่งอย่างแมนยูไนเต็ดและเรอัลมาดริดในเวลานั้น แม้จะทำได้เพียง 4 ประตูในลีกจากการเล่น 27 นัดในฤดูกาลแรกของเขากับสโมสร แต่ฮาเวิร์ดก็เป็นฮีโร่ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศปี 2021 ที่เอาชนะแมนซิตี้ ซึ่งตามประตูชัยให้ทีมของทูเคิลคว้าแชมป์ยุโรป เขาเป็นแกนหลักขาประจำในทีมของแกรมพอตเตอร์ แต่การบาดเจ็บที่เข่าช่วงท้ายฤดูกาลจำกัดการมีส่วนร่วมของฮาเวิร์ด ขณะที่เชลซีต้องจบฤดูกาลแบบน่าสยดสยอง เมื่อแฟรงค์ลัมพาร์ดกลับมาคุมทีมชั่วคราว อัลฮิลาลทีมดังแห่งซาอุดิอาระเบีย เตรียมเดินหน้าเจรจากับเชลซีหลังยื่นข้อเสนอแรก เพื่อขอซื้อตัวคาริดูคูลิบาลีแนวรับชาวเซเนกัล คูลิบาลีเพิ่งย้ายจากนาโปลีไปร่วมทัพเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ซอแวลได้เล่นในอังกฤษเพียงฤดูกาลเดียว หลังตกเป็นเป้าหมายของอัลฮิลาล ทีมในลีกสูงสุดซาอุดิอาระเบีย ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวดังรายงานว่าข้อเสนอแรกที่อัลฮิลาลยื่นให้เชลซีพิจารณาอยู่ที่ 25-30 ล้านยูโร และจะมีการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรอย่างต่อเนื่องใน 2-3 วันข้างหน้านี้ ในรับเซเนกัลที่กำลังจะมีอายุครบ 32 ในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ ได้รับข้อเสนอสัญญา 3 ปีสำหรับการเป็นอีกหนึ่งแข้งดังที่ย้ายไปเล่นในลีกซาอุต่อจากคริสเตียโน โรนัลโด คาริม เบนเซม่า และอีกหลายคน เอเวอร์ตันตกเป็นข่าวกำลังพูดคุยกับลีดในการคว้าตัววิลฟรีด ยอนโต้กองหน้าทีมชาติอิตาลีมาร่วมทัพ ตัวรุกสารพัดประโยชน์รายนี้ถูกคว้าตัวมาจาก FC ซูริกเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัวเพียง 4.5 ล้านปอนด์และเขาก็ทำไป 4 ประตู 4 แอสซิสต์จาก 28 นัด อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถช่วยต้นสังกัดอยู่รอดปลอดภัยใน Premier League ได้ โดยตกชั้นไปยังแชมเปี้ยนชิพในวันสุดท้ายของฤดูกาล ดาวเตะวัย 19 ไม่น่าจะได้อยู่กับสโมสรต่อไปหลังทีมตกชั้น แต่ฟุตบอลทรานสเฟอร์ระบุเขาสามารถอยู่ในลีกอังกฤษต่อไปได้ เนื่องจากเอเวอร์ตันกำลังติดต่อกับลีดเพื่อคว้ายอนโต้และแจ็คแฮร์ริสัน นอกจากเอเวอร์ตันและยอนโต้ก็ยังมีข่าวกับอาร์เซนอลด้วย แต่ปืนใหญ่ดูจะเบนไปหาเป้าหมายอื่นแทนแล้ว เขาลงตัวจริงในเกมชนะฮอลแลนด์ 3-2 ในศึกเนชั่นลีกนัดชิงอันดับ 3 ซึ่งถือเป็นการติดทีมชาตินัดที่ 11 ของเขา ยอนโต้เล่นได้ทั้งกราบซ้ายหรือขวาก็ได้ เป็นกองหน้าตัวเป้าก็ได้ โดยก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของอินเตอร์มิลาน ปาดหน้าบาซ่า วูฟรวยเละขายเนเวสให้อัลฮิลาน รูเบน เนเวส มิดฟิลด์ตัวเก่งของวูฟจ่อย้ายไปสร้างสีสันในลีกซาอุดิอาระเบียอีกราย หลังวูฟตกลงขายให้กับอัลฮิลานแลกกับการรับค่าตัวอย่างมหาศาล ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสวัย 26 ต้องการจะย้ายออกจากสโมสรในซัมเมอร์นี้ และตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลนา ขณะที่วูฟเปิดทางให้คีย์แมนคนสำคัญอำลาสโมสรเช่นกัน เนื่องจากเขาเหลือสัญญาจนจบซีซั่นหน้า กันนั้นรายงานจากสกายสปอร์ตบอกว่าบาร์ซ่าไม่คิดจะขยับตัว กระทั่งล่าสุดอัลฮิลานติดต่อขอซื้อเนเวส โดยทั้งสองทีมตกลงค่าตัวกันได้ที่ 47 ล้านปอนด์ จึงทำให้ทีมดังแห่งบูรินิวกาวเปิดไฟเขียวให้ดาวเตะฝอยทองย้ายไปหากินในตะวันออกกลางทันที หลังคว้ามาจากปอร์โต้ด้วยค่าตัวเพียง 15.8 ล้านปอนด์เท่านั้นเมื่อปี 2017 เชื่อว่าเนเวสจะตกลงสัญญาส่วนตัวกับอัลฮิลานได้ไม่ยาก และเขาจะเป็นสตาร์ดังรายต่อไปที่จะลงบู๊ในลีกเศรษฐีน้ำมัน เนเวสลงเล่นให้กับวูฟไปแล้ว 253 นัด ซีซั่นก่อนเขายิงไป 6 ประตู 1 แอสซิสต์จากการลงเล่นในเกม Premier League ทั้งหมด 35 นัด สื่ออิตาเลียนปูดอาตูเมโลมิดฟิลด์ยูเว่มีโอกาสได้แก้ตัวใน Premier League อีกรอบ เนื่องจากแอสตันวิลล่าสนใจยืมตัวไปร่วมทีม แม้จะเดี้ยงยาวจนไม่ได้ลงเล่นเกมลีกให้กับ liverpool แม้แต่นัดเดียวก็ตาม ดาวเตะแซมบ้าถูกเจอร์เก้นคล็อปยืมมาแก้ปัญหาในแดนกลางให้กับหงแดงเมื่อซีซั่นก่อน แต่กลายเป็นว่าถูกอาการบาดเจ็บเล่นงาน จนได้ลงบู๊ให้กับสโมสรแห่งเมอร์ซี่ไซด์แค่ 13 นาทีเท่านั้น ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่ง liverpool ออกไปแพ้ให้กับนาโปลี 4-1 ด้วยเหตุนี้คล็อปจึงไม่ควักกระเป๋าซื้อขาดเมโลตามออปชั่น ที่จะเป็นเงิน 37.5 ล้านปอนด์หลังยืมเขามาร่วมทีมด้วยเป็นเงิน 4.5 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามนิวคาสเซิลตกเป็นข่าวช็อกกับเมโลเมื่อไม่นานมานี้ เมื่อโจวานนี่ อัลเบเนเซ่นักข่าวของกาซเตต้าเดลสปอร์ตเผยว่าอูไนเอเมรี่นายใหญ่วิลล่าต้องการยืมดาวเตะยูเว่ไปร่วมทัพ